สวัสดีครับ มื้อนี้เซียนตั้มเขยปราจีน สิพาพี่น้องไปดักปลาไหล เดี๋ยวมาเฮ็ดเหยื่อกันครับ เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนกับดินปวก ดินจอมปลวก สับใส่กันเลย นี่ สับใส่กันเลยครับ บ่พลาดคันมีปลาไหลนะบ่พลาดดอก ไปเฮ็ดตามได้เด้อครับ หรือว่าดินจอมปลวกก็ได้ มันเหนียวเหนียว หมายมองมาใส่เบ็ดมื้อนั้นล่ะครับที่ได้แต่ปลาตองนั่นล่ะ ลองเบิ่งสิมีปลาไหลบ่ หอมหอม แล้วก็มาบรรจุกระสุนครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยครับใส่เข้าไป ว่าจากเหนียวปานใดเว้ย ฝนสิมาแล้วครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะเด้อครับ แถวนี้มันคนดักหลาย หาอยู่หากินไปพี่น้องเลย ใส่ขี้ดินหลายพวก เอา ท่าปากมันน้ำครับ ไปไปใส่กันเลยครับ ใส่กันเลยครับ ใส่บ่ยากดอกปลาไหล ต่อกันเลย เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นกัน แถวนี้คนดักหลายหลายได้ปลาไหล ดักหลายเขาเอาไปบ่เบิดดอก ไปแล้วเหรอครับ เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันเนาะ สิบเอ็ดหลังที่ได้จักโต ไปมื้ออื่นเช้าลุ้นกัน สวัสดีตอนเช้าครับ อ่ะไปเก็บบังลั่นกันครับ ไปลุ้นนำกันสิหมานบ่ ฝนตกเบิดคืน หลังแดดบ่ได้ อ้าว เอาละครับ หลังที่สองได้หนึ่งแต้ม เห็นไหมครับ ตัวกำลังงามๆเดี๋ยวไปเทมึงอยู่บ้าน ขึ้นฝนตกเบิดขึ้นพี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังตกอยู่เลยลิ่นๆอยู่ นี่ตอนนี้ก็ยังลิ่นๆอยู่ครับ ลุ้นกันต่อครับ หลังที่สามเป็นไง เอาอยู่ครับ เอาอีกแล้ว แนมบ่เห็นต้น เดี๋ยวไปเทมึงอยู่บ้านครับ โอ้หมานหมานหมาน ใส่สองฝั่งเลย ทั้งนี้โดนหรือเปล่า หลังนี้ก็โดนครับ หลังว่าหันน่าจะตายครับ อุ้ยเข้าอีกแล้วครับ โอ้หมานหมานหมานได้อีกแล้ว แต่เสียดาย หันตายหลนเฮ็ดกินบ่แซ่บเลยได้ปลาไหลที่ บ่โดนครับ ยามกันต่อครับ ตัวนี้แหละครับ เห็นว่านี่ เข้าอีกแล้วหกโตแล้ว สองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้ายครับ โอ้ยน้ำท่วม น้ำท่วมบ้องมันฝนตกเบิดขึ้น หลังนี้บ่ถือก เอ้า ถือกกี่ตัวนี่ เกือบเทออกมั้งพี่น้อง ถือกอยู่ นั่นนั่นนั่นเห็นเนาะ โอ้หมานหมานมัน เจ็ดโตแล้ว ไปสรุปผลงานอยู่บ้านกันครับ เดี๋ยวไปเทเมืองอยู่บ้าน มา ปีนี้ก็เทื่อแรกนะครับ ออกมาดักปลาไหล ถือว่าหมานครับ ไปเดี๋ยวไปเทเมืองอยู่บ้านครับ ไป ตอนนี้ยินครับเสียง แม่งตายสองตัว มาแล้วครับมาแล้วครับ หนึ่ง สอง โอ้ สาม ตะบักใหญ่เลย สาม สี่ หมานหมาน โอ้ยห้า
นั่น น่า
หก
โอ้ มันนี่ เฮ็ด
เจ็ด
นั่น ได้กระเบิดทุกกระบอกเลย
สิบเอ็ดกระบอก ได้เจ็ดครับ
ได้โลเลย
ได้เป็นโลดหมือนี่มัน
อืมนี่นี่หมานเลยโบ้ยตัวนี้ใหญ่เลยสองตัวใหญ่
แต่บักยังไง
อืมโบ้ยนั่นเอาท้ายไว้ให้เขา
เจ็ดโตครับเศร้านี่ สรุปผลงานแล้วบ่ตายเพราะโตครับ มันตัวใหญ่โพด ดิ้นบ่ได้ อ่ะมื้อนี้ก็สิอ่อมปลาไหลกินพี่น้อง เครื่องก็มี นี่แหละ หอมกระเทียมพริกตะไคร้ หอมลูกโดด นี่ใส่ ผักใส่หรือยอด มะระขี้นกครับ ใส่ขมๆ ผักอีเลิศ อ่ะถ้ากินนำกันเด้อ ตำพอหยาบๆไปนะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วก็ ใส่เครื่องแกงลงไป ขาดบ่ได้น้ำล้างครกพี่น้อง อ่า ใส่ปลาไหลลงไปเลยครับ น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวถ้าน้ำเดือดจักหน่อยค่อยมาปรุงกันครับ ปรุงก่อนครับ ใส่หลายแซ่บหลาย น้ำปลาร้าหน่อยนึง น่ากินไหมลูก ใส่บักเขือนำครับ ผักใส่พี่น้อง ใส่ขมๆ ต้นหอมผักชี ตามได้ลูกโดดพี่น้อง สุดท้ายขาดบ่ได้คือข้าวคั่วครับ เหนียวเหนียวเนี่ย โอ้ย แซ่บครับพี่น้อง มากินนำกันเด้อครับ ขมขม สุดท้ายผักอีตูครับเริ่มเกือบเริ่มใส่ผักอีตู เรียบร้อย มากินนำกันเด้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อน ฝากกด ติดตาม เป็นกำลังใจกันนะครับ ไปแล้วครับ